เว้าบ่
มาสบายดีพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน ข้าวเปียกเส้น
ลาวเฮา
ข้าวเปียกเส้น หรือว่า มันกัน มาแซ่บๆกับNangnoy Channel เด้อไผเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องNangnoy Channel แหน่เด้อ มื้อนี้ฝนตกเนาะฝนตกสิพามาสดร้อนๆนี่ข้าวเปียกเส้นเฮา มากินอยู่ไกลแหน่ได้มื้อนี้ บ้านม่วงซิตี้มื้อนี้เมืองชนะสมบูรณ์เพิ่นได้มายามแหน่ปีใหม่ปีใหม่ลาว
นี่แม่ นี่ไผทางข้าง
บ่แซ่บเนาะ
อันนี้คนงาม
แขกรับเชิญพิเศษเนาะ
ทักทายสบายดีนะติ
สบายดี ทุกคน มื้อนี้มากิน ข้าวเปียกเนาะจ้า
ข้าวแช่น้ำบ่แม่น <laughs> ข้าวเปียกเส้นเนาะที่ว่า
กินกับเปียกเส้นเด้อ แต่ว่าลูกก็บ่ทันมาครบหรอก
วันกัน เบิ่งใส่น้ำตาลก่อน
หน้าของใส่ละบ่
มังนาวป้อนมาให้เนี่ย ตากล้องเอ้ย ใครบ่ได้ของเจ้า
พอแล้วไปกิน
ใส่น้ำตาลหน่อยนึงแล้วก็บักนาวลงไปเนาะ ส้มๆหวานๆรสชาติตัวนี้ รสชาติโปรด ใส่เปลือกมันนำจังหอมนี่ แซ่บฝีมืออีแม่
บ่เอากะปิมาโขย
ที่จริงแล้วบ่ปรุงก็ได้ฝีมือแล้วนี่ สุดยอด
เอิ้นอะไรเนี่ย
มาถือกล่องเองก็ได้
จักมันเฮ็ดหยัง
บ่ถือให้
ฝนตก ฝนพวมเอื้อน
ข้อยเอิ้นเลาแล้ว เลาว่า เออๆคือ
จ้างนะฮะว่ะ ว่า
ต้มใส่ขาหมูพี่น้อง
ไปเอาอันนั้นมาใส่ติข้อยพอดีข้อย
ซูมเข้ามา ขาหมูนี่ ตอนเริ่มเทิม
มันก็เผ็ดคือกันกับกูนะเนาะ
สามสาวมื้อนี้กินข้าวเปียก
มันมีกะปิเนาะ
นี่ไปเอา
เอาถือให้
มันสั่นสวยค่ะ
เออเอิ้นเอื้อยไลเลยเอิ้นเอื้อยแตงนะ
แบกกะปิมาก่อนพี่น้อง
เอาเบิ่งเขาไร เขาจำแจ่วจูโอ้ยสามารถต้องแสบจังหรอกตัว
แม่อยากจุ
หั้นเดะสั่งพวกเอื้อยแสง
บ่เผ็ดเนาะ บ่เผ็ด
เลือดก็แพงๆเนาะโล พัน
เอาอยากกินข้าวไก่ไก่
กินโลดเดี๋ยวของข่อยตากไว้อยู่
ไป
น้องหยัง
ไปข้างหลัง
คนไทยมาเนี่ย คนไทยมา กินกับเปียไม่เท่า
กินบ่ข้าวเปียกนี่ กินข้าวเปียก กินข้าวเปียก
เอาอย่างนี้แหละ
กินบ่นี่ นี่ น้องเงินเอาว่ะ ไปเก็บเอา
ไปเถาแล้วเขาลงใหม่
แม่ประแตง
เราบ่ค่อยได้ยิน
หูหนวก
คนหูหนวกต้องเว้าดัง
อืม อันนี้ก็
มันเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ
ขาหมูนี่แซ่บเลยพี่น้อง
ไลฟ์สด จับเอา นี่คือเอื้อยใหญ่เพิ่นมากินน้ำ
มันก็ได้
เอื้อยใหญ่ก็ผมเสือมากระเล่ง
บ่หนาวบ่ฝนตก
อ่างตั้งลงแล้วกันเนี้ยตุ่มขาตุ่มสินแล้ว
บ่ได้ไปหาหน่อไม้เนาะ
โอ้คืออยู่มันจะได้แต่ว่าจักดอก ขวบหน่อยก็มีอยู่
อืม
มันแม่งเสียออกมาเอาเลยนะ เสียบ่แม่นเหี่ยว
พี่เตียงเจ้าไปทางไหนมิตรี
ไม่ย่างมันออกทงเขาก็เรามาแล้วบ่ จักสิว่าทุกคน วันนั้นอีแตงหมกพวกม่วน
ฝนตกอยู่บ่พี่น้อง ทางนี้ฝนตกความเอื้อน
ไปเอาตังค์มานั่งได้
สิพาบางนั้น
ว่าพายุสิเข้า15 57มันยองก็13 14
โอ้ยมันดีเลยแล้วเขาก่อน
อืม
ปวดต้นปวดโตนี่เขา
ถ้าฟังมันที่มืออื่นเนี่ย อุตุ
เบิดแล้ว
อุตุบ่จักแต่เด็กออกเนี่ย <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อืม
ไป
มันก็กินช่วงเสียมันน้อยก็ได้ ไม่กินคือกินดีได้ เป็นข้าวหมูพี่น้องบ่
แซ่บ ดูจวดจวดด้วย ขออนุญาตปากคำเด้อขอใส่มือ แหนกระดูกเด้มันจังแซ่บ
นี่เขาก็โค้โดนแต่สาวมาเก็บเอาน้อย
เจ้าอันบ่
เดี๋ยวมันไม่มีไม่อยากกินเขาเลยเนาะ
กับบี้พี่น้อง
ใส่ละสามผักคือบ่เอาอ่างคะแน่
เรียกผัก
ผักเป็นกระซ้าง
ผักปลูกเองพี่น้อง
โอ้ยบ่นัวเนาะ
ผักอยู่สวนเขาเองอ่ะ ตากล้องเอาไปสวน
ใส่เกลือ
เป็นคนนี้
ผักปลอดสารพิษอยู่สวน
มันเป็นจางเลย
ได้แล้วก็นอสามถุงอันก็เพื่อไปใส่
อากาศมันเป็นเย็นๆเนาะนี่ช่วยขอโทษขอโทษ อากาศมันเป็นเย็นๆเราสดของร้อนๆใส่
อืมยังไง
อืม
แรปให้ฟังไอ้ที่ทางข้าง
อืม
เยอะ เยอะ <laughs> กอไก่กอไก่คอควายงองูจะจ่า
เอานะแรปมักตูบนี่นะ เฮือนของข้อยมีหมาสองโต
อืม
น้ำ
ฮอดได้เลยกว่า
อืมแล้วเบิดตักเก็บมันเยอะ
ตากล้องมันจะใครไว้แล้วตากล้อง
เออสะอาดเนาะ
อืม
ลำบากเนี่ย
คุยลงไป
คิ้วหนึ่งครับ
เวลาก็เอาตังมานั่งติ
โอ้สิเบิ่งหนังแตงโม
นั่งอีสัง ติดตามอยู่บ่แตงโมคดีมัน
มาเลยเบิ่ง
นั่งอันนั้นบ่แล้วเขาสิซ้ายขึ้นบ่
บ่
ฮะ
สาวน้อย
นั่งอีก
ซื้อหนังสาวน้อยร้อยเล่มเกวียนหั่นเด้ ม่วนสุดยอด
เอาจังมานั่งเดียว
อืมสิไปเบิ่งหนัง
มึงจะเอามืออันยังล่ะ
เมือเรือน หานอน
อืม
เอาวางมากาดนี่ เดี๋ยวนี้นะ
ขออนุญาตใจมือเด้อพี่น้องเด้อแหนแล้วมันจังแสบ ซูมมาตากล้อง อันนี้แม่นขาหมู กิโลหนึ่งใช่ก่อน
กิโลหนึ่ง35,000
อืม
แต่ซื้อไป50-60,000
มันกลายโลเนาะ แซ่บ บ่ได้กินโดนนะ ได้กินแต่ข้าวเปียกไก่ เนาะ
ต้มคือกันมันปานใหญ่
อืม
ไก่
แซ่บอยู่บ่จ้าแม่
ก็แล้วเขากูบ่มาเขากูบ่แล้วเขา
ฮะ
กินไปซื้อเลย
อีพ่อเพิ่นเลามักนะ
อืม ไปละไปเรื่อยแล้วล่ะ
อืม อืม แซ่บตัว แซ่บแห้ง
คือบ่ใส่หมากเผ็ดพอดี
ข้อยมักแบบจืด
อืม
บ่ไปแล้วเหาะเละ
พี่น้องหลายแท้ๆ
แต่มือจะมุ่งปล่อยมันมาแม่
มันฝนบ่ตก
มันเหมือนฝนตก
ต้มใส่ขาหมูมันต่างกันเลย
กับไก่บ่
มันนัว
ต่างกับตัวใด
ต่างกับซี้นสันซื่อๆ
เอ้า น้ำกระดูกมันออกเนาะ กระดูกคุยกระดูกเคมัน
ต้มจนเปื่อยจ้ะ
ใผเข้ามาฮับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องนางน้อยแหน่เด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆ ช่องนี้นะ
ว่าสิไปล้างพระล้างเต้า นี่ฝนตก
<laughs> บ่ได้ล้าง
บ่ว่าสิไปถูอยู่ บ่ เราบ่อยากตากฝน ถูความฝนตก
มื้อแลงบ่สรงน้ำพระนะ
มื้อใดอีพ่อมามื้ออื่น
มันก็เปียกนั่นแหละ มื้ออื่น
วันกัน ข้าวเปียกเส้นวันกัน
เอา ยังบ่ไหล กระดูกมัน มึงอิ่มหรือบ่ก่อน ไม่เบิดแต่ขาหมู
ยังตีนมา ปีใหม่ บรรยากาศปีใหม่คือเป็นเหงาๆ เนาะ
เออ เท่าไหร่เจ๊ ก็เข้าใจอีกแล้ว
ประมาณนี้เนาะพี่น้อง บ่เบิด กินข้าวแน่แหละ ปั้นข้าวใส่แน่แหละ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องนางน้อยน้อยๆ ช่องนี้ เพื่อให้มีคลิปต่อไป ต่อๆ ไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ พบกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย